สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Go Global กับผมปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์จากมหาวิทยาลัยเกียวโต ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีเหตุการณ์ระหว่างประเทศที่น่าสนใจหลายเหตุการณ์ เหตุการณ์หนึ่งก็คือการเดินทางไปเยือนหมู่เกาะคุกไอแลนด์ของนางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ หมู่เกาะคุกไอแลนด์เป็นหมู่เกาะเล็กๆนะครับในภูมิภาคแปซิฟิกใต้ มีประชากรเพียงแค่ 11,000 คนเท่านั้น แล้วก็มีขนาดเนี่ยไม่ใหญ่ไปกว่ากรุงวอชิงตันดีซีเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกานะครับ การเดินทางไปเยือนหมู่เกาะคุกไอแลนด์ครั้งนี้เนี่ยนางฮิลลารีคลินตันยังได้มีโอกาสที่จะเข้าร่วมการประชุมที่เรียกว่า Pacific Islands Forum นะครับซึ่งเป็นการประชุมของประเทศในภูมิภาคแปซิฟิกใต้ร่วมกับออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์แต่หลายคนตั้งข้อสงสัยนะครับว่าทำไมนางคลินตันถึงเลือกที่จะเดินทางมาเยือนคุกไอแลนด์ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่น่าจะมีความสำคัญทางด้านยุทธศาสตร์กับสหรัฐอเมริกามากนัก เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะวิเคราะห์กันได้ 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือผมเชื่อว่าสหรัฐต้องการที่จะลดบทบาทของจีนในภูมิภาคแปซิฟิกใต้ ในช่วง 1-2 ทศวรรษที่ผ่านมานะครับ จีนได้เข้ามาสร้างความสัมพันธ์ทางด้านการเมือง และก็ทางด้านการพาณิชย์กับประเทศในหมู่เกาะในแปซิฟิกใต้อย่างมากนะครับมีการกระชับความสัมพันธ์ทางด้านการค้าและการลงทุนร่วมกัน ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยจีนยังได้ใช้สิ่งที่เรียกว่า soft power นะครับในการเอาชนะใจประเทศเหล่านี้นะครับโดยผ่านการให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่าทางด้านเทคนิคนะครับรวมถึงทางด้านการเงินด้วยนะครับในการวิเคราะห์อีกแง่หนึ่งก็คือ ผมเชื่อมั่นว่าสหรัฐต้องการที่จะกลับเข้ามามีบทบาทนี้อย่างจริงจังนะครับช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาสหรัฐพยายามที่จะลดบทบาททางด้านการทหารในภูมิภาคอื่นๆนะครับโดยเฉพาะในประเทศอิรักแล้วก็ในอัฟกานิสถานนะครับขณะเดียวกันสหรัฐต้องการที่จะเพิ่มบทบาทมากขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังที่ได้เห็นจากกรณีที่สหรัฐอเมริกายินดีที่จะร่วมลงนามนะครับในสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือกับอาเซียนนะครับทำให้ประธานาธิบดีบารักโอบามาได้เดินทางมาเยือนภูมิภาคนี้บ่อยมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่า 2 ประเด็นนี้นี่เป็นประเด็นหลักที่ทำให้นางฮิลลารีคลินตันตัดสินใจที่จะเดินทางมาเยือนหมู่เกาะคุกไอแลนด์ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยผมขอย้ำเรื่องเกี่ยวกับบทบาททางด้านการทหารของสหรัฐในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับสหรัฐได้ร่วมลงนามกับออสเตรเลียนะครับและในที่สุดได้มีโอกาสเข้ามาตั้งฐานทัพถาวรนะครับในเมืองเพิร์ธของออสเตรเลียนะครับมีการส่งทหารจากกองทัพเรือสหรัฐเข้ามาประจำการมากถึง 2,500 นายนะครับเรื่องนี้เนี่ยได้สร้างความ วิตกกังวลต่อจีนเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของจีนเอง จีนยังกังวลใจไปมากกว่านั้นด้วยว่าสหรัฐอาจจะมีการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือทางด้านการทหารนะครับกับประเทศในแปซิฟิกใต้ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์แห่งชาติของจีนอย่างแน่นอน ผมขอสรุปเรื่องนี้นะครับ ในการที่จะชี้เห็นว่า ระเบียบของภูมิภาคนี้นะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แปซิฟิกใต้ผมคิดว่าในอนาคตน่าจะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของสองมหาอำนาจนะครับก็คือจีนกับสหรัฐ ผมเชื่อว่าหากความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับมีความราบรื่นดีก็น่าจะส่งผลกระทบต่อ ความมีเสถียรภาพนะครับแล้วก็สันติภาพต่อภูมิภาคนี้ต่อระเบียบโลกที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศสหรัฐและจีนมีความสั่นคลอนนะครับมีความขัดแย้งซึ่งกันและกันผมเชื่อว่าก็ย่อมที่จะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาคนี้อย่างแน่นอนนะครับอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือหนีไม่พ้นจีนอีกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของจีนและความสัมพันธ์ในทวีปแอฟริกานะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีรายงานออกมาเกี่ยวกับ การค้าขายอาวุธสงครามของจีนให้กับหลายๆประเทศในทวีปแอฟริกานะครับมีการค้นพบว่าจีนกลายเป็นแหล่งส่งออกขนาดใหญ่นะครับอาวุธสงครามสำคัญเช่นอาวุธปืนไรเฟิลนะครับกระสุนปืนเป็นกระสุนปืนจริงนะครับไม่ใช่กระสุนปืนยางที่ขายกันแถวราชประสงค์นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการขายอาวุธสงครามประเภทอื่นๆรวมถึงพาหนะนะครับเช่นเฮลิคอปเตอร์ไล่ล่าเป็นต้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยอาวุธสำคัญอาวุธสงครามของจีนเนี่ยได้ถูกนำไปใช้นะครับในสงครามกลางเมืองในหลายๆประเทศในทวีปแอฟริกานะครับ อาวุธเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในการเข่นฆ่าประชาชนด้วยน้ำมือของรัฐบาลจากประเทศในทวีปแอฟริกาหลายประเทศนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ย มันไปขัดต่อการคว่ำบาตรขององค์การสหประชาชาตินะครับที่ห้ามมิให้มีการขายอาวุธสงครามให้กับประเทศที่กำลังเผชิญอยู่กับปัญหาสงครามกลางเมืองนะครับเราต้องจำไว้ว่าจีนเองเนี่ยก็เป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแต่ด้วยความที่จีนเนี่ยมีสถานะเช่นนี้เนี่ยจีนจึงสามารถที่จะเพิกเฉยมาตรการคว่ำบาตรอันนี้นะครับขององค์การสหประชาชาติได้ในหลายครั้งหลายครานะครับ มีการสำรวจออกมาว่า ประเทศที่จีนเนี่ยส่งสินค้านะครับส่งอาวุธสงครามเนี่ยไปขายให้กับทวีปแอฟริกาเนี่ยมีมากถึง15ประเทศแต่จีนเนี่ยเน้นอยู่4ประเทศหลักนะครับในแอฟริกาได้แก่ประเทศคองโกนะครับโกตดิวัวร์ โซมาเลียนะครับแล้วก็ซูดานนะครับหลายๆคนคงจำได้ว่าเกิดสงครามการเมืองครั้งใหญ่นะครับในซูดานในเมืองดาเฟอร์ซึ่งมีประชาชนเนี่ยถูกฆ่าตายเป็นจำนวนหลายล้านคนนะครับซึ่งจีนน่าจะมีส่วนนะครับที่นำไปสู่การใช้อาวุธสงครามในการสังหารประชาชนในเหตุการณ์นั้นเช่นเดียวกันนะครับหากมองเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายอาวุธสงครามของจีนนะครับในระดับโลก ยกเว้นทวีปแอฟริกานะครับจีนเนี่ยมีสัดส่วนของการค้าขายอาวุธสงครามโลกเนี่ยในโลกเนี่ยในตลาดโลกมากถึง25%นะครับแต่ว่าจีนเนี่ยจะโฟกัสในตลาดนะครับที่เป็นตลาดของประเทศด้อยพัฒนาไม่ใช่ตลาดในประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอาวุธสงครามของจีนเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีสูงเพียงพอนะครับที่จะไปเทียบแข่งกับคู่แข่งสำคัญเช่นสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหราชอาณาจักรนะครับจีนจึงโฟกัสในประเทศด้อยพัฒนานะครับประเทศที่มีความยากจน คู่แข่งของจีนในตลาดอันนี้นะครับมีอยู่2ประเทศก็คือประเทศยูเครนแล้วก็ประเทศรัสเซียนะครับ สำหรับหน่วยงานไหนที่เป็นคนรับผิดชอบเกี่ยวกับการส่งออกอาวุธสงครามของจีนนะครับก็หนีไม่พ้นกองทัพของจีนหรือที่เรียกว่า People's Liberation Army นะครับ PLA การค้าขายอาวุธของจีนมีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะเป็นการนำเม็ดเงินกลับเข้าสู่ประเทศและเม็ดเงินส่วนนี้เนี่ยนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพและก็ สมรรถภาพนะครับของกองทัพของจีนเองจีนต้องการที่จะพัฒนากองทัพนะครับโดยเฉพาะ ในการนำไปเผชิญหน้ากับปัญหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของจีนในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่จีนมีต่อญี่ปุ่นนะครับในการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือหมู่เกาะ ในทะเลจีนตะวันออกนะครับซึ่งจีนเรียกว่าเตียวอยู่ขณะที่ญี่ปุ่นเรียกว่าเซนกากุนะครับนอกจากนี้เองจีนก็ยังมีปัญหาค้างคานะครับอยู่กับไต้หวันนะครับนี่ยังไม่รวมถึงปัญหาที่จีนมีกับประเทศในอาเซียน4ประเทศเหนือการอ้างกรรมสิทธิ์หมู่เกาะสแปรตลีย์และก็พาราเซลในทะเลจีนใต้นะครับ4ประเทศนั้นได้แก่ฟิลิปปินส์เวียดนามบรูไนและก็มาเลเซีย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับการพัฒนากองทัพของจีนเนี่ยยังมีส่วนนำไปใช้ในการบดขยี้นะครับจัดการกำจัดนะครับกับกลุ่มส่งเสริมประชาธิปไตยภายในประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในทิเบตหรือว่าในการปราบปรามนะครับกลุ่มต่อต้านมุสลิมในมณฑรัฐซินเจียงนะครับของจีนเองผมขอสรุปสั้นๆตรงนี้ว่า ผมถือว่าอันนี้มันเป็นไดเลม่าสำคัญของจีนนะครับหรือเรียกว่าเป็นทางสองแพร่งที่จีนจะต้องเผชิญและจีนจะต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วนนะครับ ไดเลม่าอันนี้ก็คือจีนกำลังก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลก การเป็นตำแหน่งการครองตำแหน่งมหาอำนาจของโลกนะครับจะต้องมีความรับผิดชอบส่วนหนึ่งนะครับจะต้อง สามารถที่จะกำหนดนโยบายการต่างประเทศที่ยึดในหลักธรรมาภิบาลนะครับยึดในหลักความโปร่งใสและก็ความรับผิดชอบ ในส่วนนี้เองเนี่ยมันจะไปขัดต่อการค้าขายของจีนนะครับโดยเฉพาะการค้าขายอาวุธสงครามนะครับผมคิดว่าจีนต้องหาสมดุลนะครับไม่ให้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันมามีอิทธิพลเหนือปัจจัยอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยจีนเนี่ยจำเป็นจะต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็การที่จีนก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำจีนจำเป็นต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับว่าจีนเนี่ยจะไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงต่อประเทศเหล่านี้นะครับผมขอทิ้งท้ายอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆนะครับในประเทศไทยได้นั่นคือปัญหาที่เกิดจากการอุ่นตัวลงนะครับของบรรยากาศโลกนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า global warming นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่า ในทวีปอาร์กติกนะครับซึ่งตั้งอยู่ในขั้วโลกเหนือนะครับ ได้มีการละลายตัวของน้ำแข็งนะครับที่มีขนาดกว้างนะครับมีพื้นที่กว้างมากถึง 4.0 ล้านนะครับตารางกิโลเมตรซึ่งเป็นขนาดใหญ่มากนะครับส่วนนี้เนี่ยได้ละลายหายไปแล้วนะครับซึ่งมันส่งผลนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศโลกด้วยนะครับหลายๆคนพยายามที่จะอธิบายว่าการละลายตัวลงอย่างรวดเร็วของน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือเป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่าการปรับตัวของบรรยากาศโลกนะครับโลกมีความอุ่นตัวมากขึ้นว่าอย่างนั้นก็แล้วกันแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีสาเหตุมาจาก2ประการนะครับประการแรกแน่นอนว่า สิ่งที่เรียกว่าเกิดการอุ่นตัวลงของโลกเนี่ยมันเกิดมาจากน้ำมือมนุษย์นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผาผลาญพลังงานในของโลกนะครับหรือว่าการเกิดมลภาวะเป็นพิษของโลกสิ่งเหล่านี้เองนำไปสู่การเกิด สิ่งที่เรียกว่าการอบอุ่นของบรรยากาศของโลกนะครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาตินะครับยกตัวอย่างเช่นการเกิดของพายุเป็นต้นนะครับซึ่งมีผลต่อการละลายตัวลงนะครับของ น้ำแข็งในขั้วโลกเหนือนะครับ การคงอยู่ของน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่า สิ่งนี้เนี่ยมันช่วยปรับสภาพอากาศนะครับให้มีความอยู่ตัวนะครับให้มีการคงที่โดยเฉพาะสภาพอากาศที่อยู่ในเขตขั้วโลกใต้นะครับมันมีการตอบสนองซึ่งกันและกันระหว่างขั้วโลกเหนือนะครับและขั้วโลกใต้นะครับ หากว่าเกิดการละลายตัวของน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือมากขึ้นนะครับมันจะส่งผลอย่างรุนแรงต่อสิ่งที่เราเห็นในขั้วโลกใต้นะครับโดยเฉพาะบรรยากาศนะครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เรียกว่าสุดขั้วนะครับ extreme อย่างมากๆนะครับการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้วนี้ดังที่เราเห็นกันนะครับไม่ว่าจะเกิด สภาพของอากาศแล้งนะครับแล้งมากน้ำแล้งนะครับหรือสภาพการเกิดของน้ำท่วมอย่างฉับพลันนะครับหรือการเกิดสภาพของบรรยากาศอากาศที่ร้อนจัดหรือไม่ก็หนาวจัดนะครับจุดนี้เองที่ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะครับเพราะว่าเราประสบปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมอย่างสุดโต่งเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซึ่งผมเชื่อว่าเกิดส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพบรรยากาศนะครับที่มีความอุ่นตัวลงนะครับวันนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้กับเรื่องเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศไว้ณที่นี้ แล้วก็วันอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะกลับนะครับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งตอนเวลา 1 ทุ่มตรง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ